สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนตุลาคม 2566 นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงนะครับ ได้ไพ่ควีนดาบไพ่ควีนดาบนี่คือถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะจะอาภัพเรื่องความรักหน่อยนะ แต่ถ้าเรื่องหน้าที่การงานนี่คือมันการงานมั่นคงนะครับได้ตำแหน่งถิ่นฐานแดนไกลนะครับ แต่ถ้าทำธุรกิจเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่ได้กำไรนิดๆหน่อยๆ ด้วยเพราะว่าคุณไม่ค่อยเอาเปรียบใคร กำไรนิดนึงก็เอาก็ได้ไม่เป็นไรจะเป็นแบบนี้นะครับชาว ราศีมังกร ต้องระวังสุขภาพหน่อยนิดนึงนะ สามดาบนี่คือปอดหลอดลมความดันนะครับและเรื่องร้อนอกร้อนใจเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเลยนะครับ อะไรที่มันไม่ได้ดังใจอ่ะมันจะทำให้คุณอารมณ์โมโห จะเป็นแบบนี้ในช่วงต้นเดือนนะครับ มันก็ต้องดูแลระงับสงบสติอารมณ์ดีๆนะครับในช่วง ต้นเดือนนะเดี๋ยวมันจะ ทำให้เสียการเสียงานได้นะครับ พอเข้าช่วงกลางเดือนเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจพวกแฟชั่นเสื้อผ้าอยู่นะเนี่ย ก็คือมันเป็นไปได้สบายๆนะครับไปได้สวยเลยนะ คุณจะได้คู่หูเข้ามาใหม่นะครับมีที่ปรึกษาใหม่ เป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ ก็ชีวิตตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนี่คือค่อนข้าง เรียบง่ายหน่อยไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ต้องได้ดิ้นรนอะไรมากนะการเงินเนี่ย ไพ่ หกเหรียญนี่คือการเงิน smooth ขึ้น นะครับใช้จ่ายคล่องมือขึ้นในช่วง เลยกลางเดือนไปแล้วนะครับ รายจ่ายคล่องมือขึ้นรายรับก็คล่องมือขึ้นนะ สำหรับคุณสาวๆเนี่ยก็ หมายความว่าคุณมีแฟนที่คอยเลี้ยงคอยเปย์อยู่ อย่างนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าจะไปกู้ยืมเนี่ยก็ จะได้เงินมานะครับมันจะมีเงินเข้านั่นแหละ ชาวราศีมังกร ในเดือน ตุลาคมนะครับ ปลายเดือนมีโชค เนี่ยได้ The World โชคดีนะครับ มีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศ อยากจะมีลูก ก็จะได้ลูกด้วยมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะครับข่าวดี เรื่องการตั้งครรภ์ข่าวดีเรื่องงานก็ได้นะครับเรื่องโชคลาภก็มี ในช่วงปลายเดือนนะครับชาวราศีมังกรนะ อดทนอีกสักนิดนึงนะครับสุขภาพก็ต้องดูแลในช่วงต้นเดือน ปลายเดือนมาดีแน่นอนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนอะไรนะมีที่ปรึกษาเข้ามาให้คำปรึกษาอยู่เนาะ ในเรื่องพวกนี้นะครับการเงินแม้ว่ารายจ่ายมันออกก็จริงแต่ว่ามันก็คล่องมือขึ้นนะครับมันมีเงินใช้จ่ายได้คล่องมือ นี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเพียงรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคนทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีเนี่ยก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอนะครับ